ดูเป็นนิทาน ดูเป็นนิยายนะคะ มีใครคิดถึงคุณอยู่ไหมชึบ The Star คุณคือ The Star คนที่มีความสวย ความเด่นดัง ความเพียบพร้อมที่ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนสนใจนะ คือความเด่นดังของคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่า อาจจะมีชื่อเสียงเหมือนดาราอะไรเงี้ย มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อาจจะเป็นประมาณว่า เออ คุณเป็นที่กล่าวขานในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นถ้าคุณมีสื่อออนไลน์ มีคนมีอะไรเนี่ย ก็มีคนมาติดตามคุณเยอะ หรือไม่ก็มีคนให้ความสนใจ คุณจะโพสอะไร คุณจะทำอะไร ก็มีคนเข้ามาคอยส่องคอยดู หรือไม่ถ้าไม่ใช่สื่อออนไลน์ก็อย่างในชีวิตความเป็นจริง คุณจะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชื่นชอบนะ มีแต่คนอยากเข้าหา เป็นคนที่น่ารัก มีความมีความเด่นอ่ะ เออ ก็เหมือนดวงดาวที่มีความเด่นส่งแสงเดินมาอย่างเงี้ย เดินมากับหมู่คนอย่างเงี้ย คุณก็จะเป็นที่จุดเด่นอะไรบางอย่างนะ แล้วก็ เออ จะว่าไม่ใช่เรื่องรูปร่างหน้าตาก็ไม่ใช่เนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่คุณก็มีความเด่นในด้านใดด้านหนึ่งนะ อืม ประมาณนี้ แล้วยังไงอีกคะ มีคนคิดถึงนะคะ มีคนเขาคิดถึงมาก โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะ นอนไม่หลับคิดถึงคุณนะ ความสวยความโดดเด่นของคุณ ไปทำให้ใครบางคนเขานอนไม่หลับนะคะ ทำให้เขาคิดถึงมองฟ้ามองดาว เออ แล้วก็คุณคิดคำนึงหาหรือไม่ก็แอบเอาคุณไปฝันถึงอะไรทำนองนี้นะ The Lover นะคะ จะมีความรักเข้ามานะคะ หรือไม่ก็คนที่เขาคิดถึงคุณอยู่เนี่ย เขาแอบรักแอบชอบคุณอยู่นะคะ อืม ใครคนนั้นน่ะ เป็นใครกันนะ คุณรู้จักเขาไหม อืม ห้าดาบ เขาอาจจะเป็นคนที่ เคยต่อสู้กับสิ่งที่อะไรบางอย่างอะ ต่อสู้กับจิตใจของตัวเอง หรือไม่ก็ต่อสู้กับ เอ่อ การที่จะเข้ามาหาคุณ เขาต้อง เขาต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่าง กับผู้คนรอบข้างของคุณ หรือไม่ก็ต่อสู้กับจิตใจตัวเองว่าจะกล้าเข้ามาไหมอะไรทำนองเนี้ย มันเป็นการต่อสู้อะไรบางอย่างนะนะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ ว่า มันยังไงนะเรื่องนี้เนี่ย อืม เขาอยากเข้ามามอบความรักให้คุณนะคะ เออ แต่เขาอาจจะยังไม่กล้า เขาถึงต้อง ต้องคิดต้อง มองอยู่ไกลๆ เขาจะ เขาต้องรวบรวมความกล้านะคะ เขา เขา เขาตกหลุมรักคุณมากเลยนะ กลางค่ำกลางคืนนี่ เก็บเอาไปคิด เก็บเอาไปฝัน คุณถ้าจะได้เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ เนี่ย เป็นคนที่มีความรักเสมอกันนะ ความรักที่เป็น เป็นรักที่ถูกกำหนดมา เออ Six of Swords อืม ทำไมมี Six of Swords ขยาย Six of Swords อืม King ถือดาบนะ อ๋อ คนผู้นี้เขาอาจจะเคยออกไปจากชีวิตคุณ คนผู้นี้เขาอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ กุม ตุลเมถุน อืม คนผู้นี้อาจจะเป็นคนธาตุลม เขาอาจจะเคยเดินออกไปจากชีวิตคุณ หรือไม่ก็ เอ่อ คุณทั้งคู่อาจจะ เอ่อ ห่างหายกันไป โดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ได้ หรือว่าคุณทั้งคู่ อาจจะมีเรื่องมีปัญหากัน แล้วหายออกไปพักหนึ่ง อยู่ๆก็หายไปโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรกัน แล้วเขาค่อนข้างมีอีโก้นะ คนคนนี้ อืม แต่เขา แต่เขารักคุณมากเลยนะคะ เขาชอบเขารักคุณมากเลยนะ เขาเห็นว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ เออ คุณ บางคนก็อาจจะเป็นธาตุน้ำ อืม มีน กรกฎพิจิก อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ ผู้หญิงน่าจะเป็นธาตุน้ำ ผู้ชายน่าจะเป็นธาตุลม อืม เออ แล้วยังไงคะ จิตดาบ อ๋อ ทำไมมีจิตดาบ อืม มันมีเรื่องอะไรบางอย่างนะ ที่เขาไม่ ไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ การที่เขาหายไปเนี่ย เขาอาจจะ ไปเพราะอะไรบางอย่างที่ เปิดเผยไม่ได้ อืม มันมีเรื่องอะไรนะ มีเรื่องอะไรนะ เป็นการทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ ที่เขาหายไปเนี่ย อ่า มันมีผู้หญิงอีกคนนึง หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ คุณยังรอเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่ คุณรอเขากลับมานะคะ คุณก็เห็นว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เนี่ย เออ แต่มันมีไพ่เจ็ดดาบนะ ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ The Deed The Deed ออกมาทำไมเนาะ มีการจบกับอะไรบางอย่าง อืม เก้าเหรียญนะคะ คุณบางคนอาจจะเป็นคนโสดนะ คนโสดที่อยู่ในที่ที่ของตัวเองที่มีความพร้อมที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เออ แล้วก็ เป็นคนที่ ที่มีความสุขด้วยตัวเอง คือคุณไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะหาใคร เข้ามาในชีวิตหรือว่า ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะ อืม ห้าถ้วย อ่า มีการเศร้าเสียใจนะ มีการเศร้าเสียใจ ใครเศร้าเสียใจคะ ให้ Princess ออกมายืนยัน อืม ว่าจะไม่อ่านไปทางนั้นละ เออ บางคนจะสมหวังกับความรักนะ แต่บางคนน่ะ เออ บางคนที่เขาไม่ได้เลือกอ่ะ ก็อาจจะ เศร้าเสียใจ เพราะว่ามันมีการจบ มันมีการจบนะ การจบจากอีกคนหนึ่ง มันมีการจบจากอีกคนนึงมาหาอีกคนนึงเพื่อที่จะมามอบความรักให้กับอีกคนนึง อืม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 เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นมันเป็น รักทางเลือกนะ รักทางเลือกที่เขามีคนสองคนอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วทีนี้เขาต้องเลือก เขาต้องเขาต้องจากอีกคนหนึ่ง เพื่อที่จะมามอบความรักให้กับอีกคนหนึ่ง High Priestess เนี่ยคนที่เข้ามาทีหลังอ่ะ เขาอาจจะเลือก มันจะมีสอง energy นะคะ คนที่เขาจะเลือกเนี่ย คนที่เขามีอยู่ มี มีราชินีถือถ้วยนะ เออมี Queen ถือถ้วย แล้วก็มี มี High Priestess คนนี้นะ ก็ Queen ถือถ้วยเป็นความรักที่มั่นคง ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย คุณมีความมั่นคงกับความรักในครั้งนี้มาก แล้วก็คุณคุณยังอาลัยอาวรณ์คุณยังเอ่อรัก แล้วก็ดูแลทนุถนอมความรักของคุณเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาทีหลังเนี่ย High Priestess เนี่ย เออเขาเข้ามาพร้อมกับ พร้อมกับ เอ่อห้าห้าถ้วยเนี่ย คือเขาน่าจะเขาน่าจะเออผิดหวัง High Priestess เนี่ยน่าจะ High Priestess เขาจะเป็นคนที่ที่ค่อนข้างลึกลับหน่อย แล้วก็เออเป็นคนสวยมีเสน่ห์นะ สวยมีเสน่ห์ แต่ Queen Queen ถือถ้วยเนี่ยเขาจะอายุเยอะกว่า High Priestess นะ แต่คนนี้เขาจะอายุน้อยกว่า ก็เป็นคนสวยมีเสน่ห์แหละ แล้วเขาก็ยังไม่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเท่าไหร่ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักที่มีสามคนเนี่ย ก็ คนที่เป็นคนกลางเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเปิดเผยคนคนนี้นะ อืม แต่ High Priestess มากับห้าถ้วย ก็หมายก็น่าจะหมายถึงว่า High Priestess เนี่ยเขาเสียใจเขาผิดหวังอะไรอาวรณ์เพราะว่า เออบุคคลที่เขา บุคคลที่เป็นคนตัวกลางเนี่ย ได้จากเขาไป มันมีการจบ มันมีการจาก มันมีไพ่ The Death มันมีไพ่เจ็ดดาบที่ เป็นไพ่ที่ทำอะไรลับๆล่อๆที่ไม่ซื่อตรง ที่ไม่ตรงไปตรงมา อืม เพราะฉะนั้นน่ะ ในในบริบทนี้นะ คนที่ เขาน่าจะ คนที่เข้ามาทีหลังน่ะ น่าจะ โดนปฏิเสธไป เขา คิงถือดาบผู้เนี้ย ถ้าถ้าถ้าจะพูดไปในเชิงเอ่อ justice ก็ได้ เขาอาจจะเป็นผู้ที่แบบว่า เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่ ที่ค่อนข้างให้ความยุติธรรมกับคนของเขา อืม คนของเขาที่เขามีมีอยู่แล้ว หรือไม่คนของเขาที่เขาคบอยู่แล้วเนี่ย เป็นคน เป็นคนสวย คนน่ารัก เป็นคนที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นคนที่เป็นมีความเป็นผู้หญิงมาก แล้วก็ เขาก็ชอบให้เธออยู่บ้าน ไม่ชอบให้ออกไปไหน อืม เออ ก็เขาคงเลือกอะค่ะ น่าจะเลือกแล้ว ว่า เขาเลือกที่จะมามอบความรักให้กับ ควีนถือถ้วย ส่วน High Priestess เนี่ย ก็รู้สึกผิดหวัง รู้สึกอะไรอาวรณ์ที่คนบางคนน่ะ จากเขาไป รู้สึก ผิดหวัง มันเป็นการจบนะคะ เป็นการจบ สิ่งที่คน คนที่เป็นคนกลางทำเนี่ย คือมันเป็นความที่ เออ เขาเรียกไพ่ ไพ่ แทงข้างหลังอะ ลับๆล่อๆ ก็คือว่า เขา ได้ทำในสิ่งที่ ไม่ให้คนนี้รู้ หรือว่าไม่ให้ ไม่ให้ควีนถือถ้วยรู้ เออ อาจจะเป็นไม่อยากให้ควีนถือถ้วยอะรู้ ว่าเขาทำอะไรนอกลู่นอกทาง ว่ามามีอีกคนหนึ่ง แล้วมันจะยังไงคะ มันเป็นการตัดสินใจแล้วนะคะ การตัดสินใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ ตั้งใจ แน่วแน่แน่นอนเนี่ย เป็นการตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินใจ ให้ความถูกต้อง ต้องเป็นการตัดสินใจเพื่อความถูกต้องทั้งนั้นเลยนะคะ อืม คิงถือดาบ คิง คิงถือดาบออกมาทั้งสามใบ อ๋อ คิงถือดาบสองใบ ควีนถือดาบ คือเขาเป็นคู่กันนะคะ เนี่ยเขาเป็นคู่กันนะคะ อืม ผู้ชายเนี่ย ผู้ชายอาจจะเป็น เป็นคนธาตุลม ผู้ชายธาตุลม กุมตุลเมถุน เออ คุณผู้หญิงอะอาจจะเป็นธาตุลมหรือไม่ก็ธาตุน้ำ ธาตุน้ำด้วย ธาตุลมด้วย ผสมกันนะ แล้วก็ เออ เขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ คนที่เขาเลือกเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยัง ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าเขาอาจจะเป็นการ คบกัน แต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่ได้จดทะเบียนกันอะไรบางอย่าง คือการคบกันแล้วแบบเป็นการจะเริ่มต้นมอบความรักให้กัน อืม เพราะว่ามันยังเป็นเก้าเหรียญอยู่ มันยังไม่ถึงสิบเหรียญนะคะ แล้วก็ เออ มันเป็น มันเป็น love มันเป็น Lover เนี่ย คือมันยังไม่มีไพ่สี่ไม้ มันยังไม่ถึงขนาดต้องเป็นครอบครัวที่มั่นคง มันก็เป็นการเลือก สมมติว่ามันมีผู้หญิงเข้ามาสองคนอย่างเงี้ย เขาก็ เออ เหมือนกับคุยคุยไปทั้งคู่ คุยไปกันทั้งสองคนเนี่ย เพราะว่าเขามีไพ่ใบนี้คือมันเป็นการทำอะไรลับๆล่อๆ เขาก็อาจจะคุยกันพร้อมกันทีเดียวสองคน แล้วทีนี้มาวันนี้คือเขา ตัดสินใจได้แล้ว เนี่ย ตัดสินใจได้แล้ว เออ เขาจะเลือกคุย เฉพาะคนใดคนหนึ่งแล้ว ไม่คุยสองคนแล้ว จะคุยแค่คนเดียวก็พอ คุยกับ เอ่อ เจ๊คนเนี้ย Queen ถือถ้วยเนี่ย Queen ถือถ้วยที่เป็น The Star เนี่ยเขาเป็นคนสวยเขาเป็นคนเรียบร้อย เป็นคนที่เป็นมีความเป็นผู้หญิง เป็นคนที่ นุ่มนวลแต่งตัวดี อืม คือเป็น queen อะอืม แล้วก็ไพ่ The Lover ออกมาเนี่ย คือก่อนหน้านี้มันมีสองคนนั้นนะที่เขาต้องเลือกนะก็ตอนนี้เขาเลือกแล้วนะคะ เลือกที่จะมามอบความรักให้ Queen ถือถ้วย คนนี้นะ Queen ถือถ้วยที่เป็น The Star เธอเธอเป็นคนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนธาตุน้ำอาจจะมีทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมธาตุลมก็คุณผู้ชายด้วย คุณผู้ชายก็อาจจะเป็นคนธาตุลมด้วยนะ แล้วก็ ถ้าเขาคบกันเขาก็เป็นคู่กันนะคะ เพราะว่าผู้หญิงก็มีความเป็นธาตุลมด้วย เขาก็มีความเป็นคนธาตุลม ธาตุน้ำมาสองธาตุนะคะ เป็นสองธาตุที่ที่เขามาคบกันนะ ก็อันนี้ก็คงฟังฟังไปสนุกสนุกนะคะ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องราวของใครนะคะ อาจจะเป็นเอ่อของใครบางคนที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะ ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะมันเป็นแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังสนุกสนุกฟังเป็นนิทาน ฟังเป็นนิยายไปนะคะ ก็คือว่าในเรื่องนี้ผู้ที่จะมีความเอ่อความสำเร็จในเรื่องความรักก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุลมนะคะ ที่เขาแบบเออเขาเล็งเห็นแล้วว่าเราสองคนเป็นคู่กัน มีความรักที่เสมอกัน แล้วก็ เออถึงเวลาเขาตัดสินใจแล้วนะ ว่าเขาจะคบคนนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่คุยสองคนมานานสามคนมานานอย่างเงี้ย คุยสองสามคนมานานอย่างเงี้ย วันนี้เขาตัดสินใจละเขาจะคุยคนนี้คนเดียวแหละ อืม ไม่คุยหลายคนละ อะไรประมาณเนี้ยทำนองเนี้ยนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้สำเร็จสมหวังในความรักนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ